คราวนี้นะครับ มาดูนะครับ เครื่องมือที่จะเพิ่มยอดขายของคุณด้วยเครื่องเครื่องมือโปรโมชั่นเหล่านี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ รู้จัก Lazada Bonus ก่อน การเข้าร่วม Lazada Bonus คืออะไร คือลูกค้ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้จักและเก็บ Lazada Bonus เป็น เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าสร้างไปลูกค้าจะเก็บเป็นไหม โอ้ลูกค้าฉลาดกับเราเยอะนะครับ บางละบางคนนะ ร้านผมนะ ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าชิ้นนั้นฟรีๆ ไม่จ่ายตังค์มามาแล้ว หลายออเดอร์มากนะครับ ลูกค้าไปเก็บไอ้ตรงนั้นมาไอ้มาเก็บตรงนี้มาแล้วก็มาลดกับทางร้านค้าเรา แต่ทางร้านค้าเราไม่ได้เสียอะไรนะครับ อันนั้นทาง Lazada support ให้นะครับ เพราะงั้นคุณไม่ต้องห่วงเราผมเชื่อได้ว่ามีสาวกนักช็อปของ Lazada นะครับ ที่คอยแบบเก็บคูปองร้านค้า เก็บทุกอย่างที่ทาง Lazada แจกแล้วเอามาใช้กับร้านค้าของคุณนะครับ แล้วก็นะครับ การที่คุณเข้าร่วม Lazada Bonus นะครับ จะเพิ่มขนาดการซื้อสินค้าต่อคำสั่งซื้อมากถึง สองจุดสอง เท่าเลยนะครับ หมายความว่าคือถ้าร้านคุณทำเนี่ยมีลูกค้าที่จะ มีโอกาสซื้อสินค้าครับมากถึง สองจุด สอง เท่าเลยนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนนะครับมากกว่า สามสิบ เท่าเมื่อเข้าร่วม Lazada Bonus อันนี้เป็นไปได้นะครับ ผมย้ำไว้ก่อนก็คือว่าสมมุตินะครับ ผมยกตัวอย่าง ปกติคุณอาจจะขายได้วันละ หนึ่งพัน นะครับเมกะแคมเปญเนี่ย ที่เขาบอกว่าอาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่า สามสิบ เท่า ผมเคยร้านค้าผมเคยขายวันหนึ่งได้เป็นล้านมาแล้วนะครับ ในแคมเปญใหญ่ๆแบบนี้ เพราะว่า หนึ่งเราทำการบ้านดี ราคาเราดีนะครับ แล้วเรามีการทำอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นทีละ step นะครับ แต่ สามสิบ เท่าถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ บางร้านนะสี่สิบ ห้าสิบ เท่า ผมก็ยังอย่างผมเองอ่ะสี่สิบ ห้าสิบ เท่าผมก็มี เพราะว่าทางร้านค้าผมมีการเก็บสถิติเอาไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Birthday Mid Year Sale เก้าสิบเก้า และเทียบกันปีต่อปีนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับร้านค้าผมนะครับ คือเติบโตทุกปีนะครับ คือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงอ่ะ คืออย่างที่ผมบอกว่าจอยได้จอยเถอะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง Lazada Bonus ไปแล้ว ตอนนี้เรามาพูดถึงคูปองส่วนลด มูลค่าคำสั่งซื้อนะครับ โดยเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้น กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อร้านค้านะครับสร้างคูปองส่วนลดนะครับ คือร้านไหนยังไม่ทำนะครับ ผมแนะนำไม่ทำแล้วก็มันจะขึ้นโชว์นะครับเวลาลูกค้าเข้ามานะครับ จะโชว์ที่ Store Builder นี่เลยว่าร้านค้านะครับทำส่วนลดอะไรไปบ้าง คุณอาจจะทำหลายๆ step เอาไว้ก็ได้นะครับ อันเนี้ยนะครับ สร้างคูปองผู้ติดตามร้านค้านะครับ เพิ่มโอกาส กดติดตามเพิ่มมากขึ้นถึง สอง เท่านะครับ สร้างส่วนลดอย่างน้อย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือบางร้านเนี่ยสร้างคือผมผมมองอย่างนี้นะครับ แชร์ไอเดียส่วนตัวก็คือว่าคุณไปทำแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันดูแล้วมันแบบเหมือนเหมือนมันไม่เร้าใจครับ เหมือนเราเคยไปที่ห้างไหมครับ เวลาเราไปดูแล้วบางทีแบบบางร้านลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังเฉยๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยคูปองส่วนลดเนี่ยคือผมแนะนำนะครับ สร้างอย่างน้อย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้ผู้ซื้อนะครับเข้ามากดติดตามร้านค้าของเรานะครับ แล้วก็ขนาดตะกร้านะครับจะเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าเลยนะครับ เมื่อคุณสร้างคูปองส่วนลดนะครับ มากกว่าร้านที่ไม่ได้สร้างนะครับ นะครับ แล้วก็เครื่องมือตัวต่อไปนะครับ คุณลองไปสำรวจว่าคุณทำหรือยังก็คือเสนอโปรโมชั่นฟรีค่าจัดส่งนะครับ ช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าในตะกร้าคุณได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าร้านค้าไหนทำได้ ผมอยากให้ทำนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณส่งฟรีได้ ถ้าคุณแบบหมายความว่าสินค้าคุณมีกำไร มูลค่าการสั่งซื้อขั้นต่ำเนี่ยควรมากกว่านะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าของมูลค่าเฉลี่ยคำสั่งซื้อ นั่นหมายความว่าคุณสามารถเข้าไปที่วิเคราะห์ธุรกิจได้นะครับ แล้วคุณเลือก สามสิบ วันย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่า สามสิบ วันย้อนหลังที่ผ่านมา ค่าเฉลี่ยคนซื้อ ต่อหนึ่งคนในร้านค้าคุณเนี่ย ระบบจะวิเคราะห์มาให้คุณเลยนะครับ คุณสร้างให้มันมากกว่า หนึ่งจุดห้า เท่า อ่า ผมยกตัวอย่างนะครับ อ่า ค่าเฉลี่ยสมมุตินะ คนเข้ามาซื้อร้านค้าคุณคือ หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า นั่นหมายความว่าไง คุณก็สร้างเผื่อว่า อ่า ถ้าลูกค้านะครับ ซื้อร้อย ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะมีฟรีค่าจัดส่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันสามารถช่วยเพิ่มยอดขายเพิ่มมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคุณมีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดส่งนะครับ นะครับ แล้วก็ เมื่อคุณเข้าร่วมนะครับ ผ่านแคมเปญฟรีค่าจัดส่งเนี่ย จะมีช่องทางแสดงผลที่เยอะและดีกว่า นั่นหมายความว่าเวลาลูกค้าเข้ามาใน เอส เค ยู ของคุณมันจะมีไอคอนแบบ ที่เป็นเครื่องหมายว่าจัดส่งฟรีนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ย จะชอบ ร้านที่จัดส่งฟรีมากกว่าร้านที่ลูกค้าจะต้องออกค่าจัดส่งนะครับ นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ อันต่อมาก็คือยิ่งซื้อยิ่งลดนะครับ หรือว่า Flexi Combo ก็ครับ อันเนี้ยจะเพิ่มนะครับจำนวนสินค้าในตะกร้าของคุณเนี่ยได้มากถึง สามจุดหก เท่าเลยนะครับ คุณสามารถสร้างโปรโมชั่น Flexi Combo ได้หลายประเภทเลยนะครับ ได้ทั้งได้ประมาณ สาม แบบนะครับ ส่วนลดแบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็มีมีของแถมหรือว่าสินค้าตัวอย่าง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยสามารถสร้างแบบให้มันแบบ ซ้อนทับกันได้นะครับ คือสร้างได้หลาย ๆ ประเภทอยู่ในร้านเดียวกันนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเห็นโปรโมชั่นจากช่องทางต่างๆ เช่นหน้ารายละเอียดสินค้าหรือว่าเช็คเอาท์หมายว่าเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมเอาเมาส์จี้เนี่ยเช่นซื้อ สาม ชิ้นมันจะลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า Flexi Combo นะครับ คือสร้างไปเลยครับ คืออย่างที่ผมบอกเราไม่ได้เสียอะไร ถ้าเราคำนวณแล้วเรามีกำไร ร้านลูกค้าบางทีอยากเขาอาจจะอยากซื้อมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ได้ แต่พอเขาเห็นเขาเห็นปุ๊บอ่ะซื้อ สาม ชิ้นงั้นฉันซื้อ สาม ชิ้นดีกว่า เพราะว่าเหมือนได้ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอะไรแบบนี้นะครับ ตกแต่งร้านค้าด้วย Store Builder นะครับ คือผมพูดอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะทาง Lazada ก็มีมี template ในการแจกอยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้ร้านค้านะครับ ที่ร้านค้าไหนที่มีเวลานะครับ หรือว่าสามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็น template ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาก็คือ Lazada จะทำเอาไว้ตรงกลางกลางๆเห็นไหมครับ ถ้าใครเป็นแบบคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ คุณเปลี่ยนเอานาฬิกาออกได้ เอารองเท้าออกได้ เอาน้ำหอมออกได้ เอาสินค้าคุณมาใส่เองได้ นั่นหมายความว่า Lazada มี template ให้คุณนะครับ ของชิ้นนี้คุณขายเท่าไหร่คุณก็ใส่ไปเลยนะครับ คุณก็ลบ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ราคาของร้านคุณนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยคุณก็ใส่ของคุณได้ ซึ่งตรงเนี้ยคือผมพูดมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือว่า Lazada มีให้คุณฟรี มีให้คุณใช้ ขอให้คุณแค่เข้ามาทำการบ้านแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าเนี่ยที่เขาเขียนว่าราคาดีที่สุดเที่ยงคืนถึงตีสองคุณเชื่อไหมครับอ่าร้านค้าเก่าที่หมายความว่าร้านค้าที่อยู่กับ Lazada มานานคงจะรู้นะครับ แต่ร้านค้าใหม่อาจจะยังไม่รู้ ยอดออเดอร์นะครับ ที่เข้ามาเยอะที่สุดในช่วงของแคมเปญนะครับ ผมบอกได้เลยก็คือเที่ยงคืนเป้งนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถึงตีสองออเดอร์จะเข้ามาแบบ ผมเรียกว่าแบบเข้ามาแบบอย่างรัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกทีก็คือที่เข้ามาแบบอย่างไม่ขาดสายก็คือประมาณสี่ทุ่มถึงประมาณใกล้จะหมดแคมเปญก็คือเที่ยงคืน อันนี้ออเดอร์จะคือจะเข้ามาแบบแบบในปริมาณที่เยอะมากๆ อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ที่เป็น seller อยู่นะครับ ถ้าวันที่เก้านะครับ คุณทำธุรกิจตรงนี้อยู่แล้วอะผมอยากให้คุณแบบโฟกัสช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองเลยนะครับว่าออเดอร์มากด ship เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามนะครับ พยายามแบ่งคนหรือแบ่งเป็นเวรก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวที่ผมทำนะ เที่ยงคืนถึงตีสองเป็นเวลาที่ผมไม่ไม่นอนเลยนะครับ คือพูดง่ายก่อนหน้านี้ผมจะทำอะไรไปพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เที่ยงคืนถึงตีสองนั่นคือเป็นเวลาเริ่มงาน แล้วก็เป็นเวลาเริ่มแคมเปญของผมด้วยก็คือ ผมจะไม่ไปไหนเลยจนกว่าเวลาตีสองผ่านไปแล้ว นั่นหมายความว่าผมผมจะนั่ง ship ทุกออเดอร์นะครับ มันก็เหมือนแบบเหมือนเรา เหมือนเราประเดิมแคมเปญนะครับ ลูกค้าแบบเชื่อไหมครับ และลูกค้าเนี่ย ที่เขาซื้อเที่ยงคืนถึงตีสองเยอะที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะเขาเพราะเขากลัวหมดนะครับ ผมอ่ะเคยนะครับ ตอนเข้ามาทำ Lazada ใหม่ๆ หรือว่าเราไปช้อปปิ้งแบบ เราเองเป็นเป็น seller เราก็เราก็เราก็เคยที่จะไปช้อปปิ้งของของร้านอื่นถูกต้องไหมครับ แต่เชื่อไหมครับ ร้านค้าบางร้านน่ะเขาไม่ได้ตั้งเอาไว้ลดทั้งวันนะครับ บางร้านเนี่ยเขาอาจจะตั้งลดแค่สิบชิ้นยี่สิบชิ้นเอง เพราะงั้น นะครับ คุณมาซื้อตอนเช้า คุณมาซื้อตอนสายบางทีอะสินค้าพวกนั้นหมดไปแล้ว หรือไม่ใช่ราคานั้นแล้ว เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ร้านค้าเราสามารถตั้งได้ เราอาจจะมีสินค้าร้อยชิ้น เราอาจจะลดยี่สิบชิ้นก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องลดหมด หรือถ้าร้านค้าไหนจะลดหมดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นลูกเล่นของแต่ละร้านนะครับ เพราะงั้นไอ้ template ตรงนี้หรือว่าการตกแต่ง Store Builder ผมอยากให้ทำนะครับ เวลาลูกค้าเข้าเข้ามาปุ๊บเนี่ย อย่างที่ผมบอกไว้เลยว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ จะเข้ามาดูที่หน้าร้านค้าของเราก่อน ถ้าร้านค้าไหนมีการตกแต่งด้วย Store Builder ไม่ว่าจะเป็นธีม เก้าเก้า หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้เวลาอยู่กับร้านค้าเราอะนานกว่าร้านที่ไม่มีนะครับ ผม ผมเห็นหลายร้านแล้วนะครับ หรือว่าแม้แต่ผมเป็นอ่า Lazada Buddy Mentor นะครับ ก็คือหมายว่า มีหน้าที่ในการแบบ training แบบพวก ร้านค้าใหม่นะครับ ส่วนใหญ่จะทำไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำนะครับ คือเรียนรู้ใน Lazada University นะครับ การทำ Store Builder ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะครับ แล้วก็ Lazada มี template ที่จะแจกเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ